Hi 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 นะคะ Hi Hi นะคะ สวัสดีนะคะ ใครนะคะที่เข้ามาชมแล้วนะคะ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ คนที่เข้ามาชมแล้วเอ่อขออนุญาตให้คอมเมนต์ชื่อเล่นนะคะ วันนี้เออไม่ได้พบกับ แม่ค้าสุดงามมาหลายวันแล้วนะจ๊ะ เออแม่ค้าสุดสวย สวยที่สุด เมื่อไหร่จะหยุดสวย หยอกหยอกนะคะ โอ้โห ไม่ได้เห็นหน้าหลายวันมุกขึ้นเลยนะคะ โอ้โห มุกเยอะ แม่ค้านี่มุกเยอะนะคะ สงสัยเก็บมุกบ่อย สวัสดีนะคะ โอ้ช่วงนี้นะคะ ก็เวลาประมาณบ่ายสามนะคะ เออ เวลาประมาณบ่ายสามเริ่มต้นนะคะ เดือนวันเดือนแห่งความรักนั่นเอง โอ้โห เดือนแห่งความรัก โอ้โห สิบสี่ กุมภานะจ๊ะโอ้โหช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะ มีโปรโมชั่นมาแจ้งสำหรับเดือนนี้แล้วนะคะ โอ้ย เดือนนี้นะคะก็ใครนะคะที่อยากได้โปรโมชั่นนะคะสำหรับอ้อมเองนะคะ ก็มีการจัดโปรโมชั่นในเดือนนี้ให้ด้วยนะคะ สอบถามนะคะ ในช่องแชทหรือไม่ก็โทรมาที่เบอร์ที่ฝากไว้ในไทม์ไลน์ได้เลยนะคะ โปรโมชั่นมีจำกัดนะคะ โอ้โห เออสั่งซื้อ อี เอ็ม แปด กล่อง รับไปเลยนะคะ อาหารเสริมนะคะ อาหารเสริม โอ้โห หนึ่งชิ้นมูลค่า หนึ่งพัน บาทนะคะ โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ โปรโมชั่นยังมีอยู่นะคะสำหรับเดือนนี้นะแม่ค้าจัดโปรโมชั่นเองเลยค่ะ โอ้ซื้อแปดกล่องนี้ได้สินค้าฟรี หนึ่งพัน บาท โอ้รีบสอบถามเข้ามาเลยค่ะ สอบถามมาด่วนเลยค่ะ โปรโมชั่นอะไรเนี่ย เออ แล้วกินอาหารเสริมเพื่ออะไรเนี่ย เออ อาหารหลักเนี่ยก็กินทุกวันอยู่แล้ว แต่ว่าสมองไม่เห็นโตอะไรไม่ใช่ ก็อาหารหลักก็ทานนะคะ ทานเพื่อที่จะมีแรงทำงานนะคะ อาหารหลักนะคะ เออ อาหารเสริมก็เสริมจากอาหารหลักนะคะ นะคะ ก็คือแบบถ้าเราเอ่อใช้อาหารหลัก ผิดประเภท เออคุณผู้ชายนะยังดื่มเหล้าสูบบุหรี่อยู่เลย เออแต่ใช้อาหารหลักผิดประเภทนะคะ อาหารหลัก แนะนำนะคะ บำรุงดูแลสุขภาพนะคะ ด้วย อี เอ็ม ตัวนี้เลย โอ้โห รสชาติอร่อยมากๆเลย เปรี้ยวๆหวานๆ อืม เออคุณผู้หญิงคะเออเพื่อนอ้อมนี่แนะนำเลยนะคะคุณคุณเพื่อนทั้งหลายเลยนะคะโอ้โห วันแห่งความรักทั้งปีนะคะเพื่อนที่เป็นผู้หญิงก็ตามนะคะเป็นผู้ชายก็ตามนะคะโอ้โห อยากดูแลคนที่เรารักมากๆเลยนะคะโอ้โหอยากดูแลคนที่เรารักมากสวัสดีนะคะคุณอ้องคุณอ๋องคุณอ๋องดีเซลเออภาษาไทยที่อ่านง่ายนะคะเออแต่ถ้าภาษาอังกฤษมันต้องสะกดทีละตัวเลยทีเดียวสวัสดีนะคะคุณอ๋องเอออย่าเพิ่งออกไปไหนนะโอ้แม่ค้าขายของก่อน เออสำหรับนะคะเออใครนะคะที่อยากสั่งซื้อสินค้าให้คุณแฟนนะคะช่วงโปรโมชั่นหรือไม่ก็เออ อยากสั่งขนมเปี๊ยะเออเป็นอั่งเปาอังปังอะไรอย่างเงี้ยปังๆนะคะตรุษจีนเออโอ้ยแม่ค้าขายขายขายทุกอย่างเลยนะคะเออสอบถามมาเลยนะจ๊ะเออสอบถามมาได้เลยในจัดส่งเลยนะคะจัดส่งด่วนๆกันไปเลยนะคะต่างจังหวัดนี้สองวันถึงเลยจ้าสองวันถึงนะคะ เออ เป็นแต่ฮักปานนี้ให้เคอรี่ว่าส่งได้บ่ <laughs> สั่งซื้อนะคะสั่งซื้อที่เพจอ้อมได้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นหลากหลายมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริม หรือจะเป็นพิซซ่าฮัทเออวันนี้มีโอกาสได้โปรโมทพิซซ่าด้วยนะคะโห นี่ไง พิซซ่าโหพิซซ่า พิซซ่านะคะโหหน้าแม่ค้ากับหน้าพิซซ่านี่ เออหน้าพิซซ่าน่ากินมากๆเลยนะคะโอ้โหแต่หน้าแม่ค้านี่ก็เราต้องดูแลหน้านะคะดูแลหน้านิดนึง เออดูแลหน้านะคะ นะคะใครนะคะที่สนใจนะคะอยากสั่งซื้อพิซซ่าหรืออยากทานอาหารเสริมอยากดูแลสุขภาพนะคะด้วยวิธีนะคะเอ่ออาหารหลักเอ่อต้องการกาแฟนะคะแก้ง่วงนะคะเออต้องต้องการกาแฟช่วงบ่ายๆประมาณนี้นะคะบางคนก็อุ๊ยมองนาฬิกาแล้วเมื่อไหร่จะสี่โมงเมื่อไหร่จะห้าโมงเมื่อไหร่จะหกโมงเมื่อไหร่จะทุ่มหนึ่งทำงานเหนื่อยมากเลยเนี่ยโอ้โห อยากเพิ่ม energy กับร่างกายแล้วอยากมีแรงในการทำงานแล้วกินอะไรถึงจะมีแรงนะโอ้โหจากคนที่แบบสภาพอ่อนแอมากเลยนะคะอ้อมแนะนำนะคะสภาพอ่อนแอ เพิ่มวิตามินเพิ่มอาหารเสริมเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายกันนะคะโอ้แม่ค้านี่แพ้ฝุ่นนะคะโอ้โหเจอฝุ่นนิดนึงนะคะจามฮัดเชียวฮัดเชียวเออไม่รู้ว่าฝุ่นเข้าขนจมูกว่าจามหรือว่าเออหรือว่ามีใครคิดถึงหรือเปล่าหรือว่าลูกค้าคิดถึงหรือเปล่านั่นเองนะจ๊ะโอ้ย วันนี้นะคะค่อนข้างที่จะมานานแล้วนะคะโอ้ ใครนะคะที่อยากดูแลสุขภาพในด้านไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสะเก็ดเงินเบาหวานความดันริดสีดวงนะคะ เอ้ยอยากลดความหวานนะคะ อยากลดน้ำตาลนะคะ ลดความอ้วน เออ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีแนะนำและปรึกษานะคะ ใครนะคะที่หน้าเป็นสิวนะคะ โอ้หน้าเป็นสิวเยอะแยะนะคะ โอ้โห มีวิธีรักษาสิวจ้ะ เออยิ่งโปรโมชั่นวาเลนไทน์ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะทานอะไรเพื่อไม่รู้ว่าจะเอ่อส่งอะไรให้กับคุณแฟนเพื่อที่จะเซอร์ไพรส์นะคะแนะนำนะคะว่ามี วิธีนะคะ เออ มีวิธีนะคะที่จะแนะนำให้นะคะ สอบถามเข้ามานะคะ เบอร์โทรอยู่ในไทม์ไลน์หรือไม่ก็ add ไลน์ออกมาได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วเอ้ยแม่ค้าสุดสวยไปแล้ว บ๊ายบาย คิดถึงก็โทรมานะคะ บ๊ายบาย